ชีวิตที่ดีต้องเป็นชีวิตที่ได้รับการกระทบกระทั่งอยู่เสมอ ถ้ามันไม่กระทบกระทั่งเลยเราจะไปเอาภูมิคุ้มกันมาจากไหน ชีวิตที่ดีต้องเป็นชีวิตที่พร้อมที่จะโอบรับทุกสิ่งทุกอย่างที่จะประเดประดังถั่งโถมเข้ามาสู่ชีวิตเรา ดีก็พร้อมจะรับ เลวก็พร้อมจะรับ สมหวังก็พร้อมจะรับ ผิดหวังก็พร้อมจะรับ คำชมก็พร้อมจะรับ คำด่าก็พร้อมจะรับ ดอกไม้ก็พร้อมจะรับ ก้อนอิฐก็พร้อมจะรับ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่มันประเดประดังถั่งโถมเข้าสู่ชีวิตเรา และเราอ้าแขนรับ วันหนึ่งมันจะเป็นปุ๋ยแห่งชีวิต มันจะเป็นปุ๋ยชั้นดีเลยที่ทำให้ชีวิตของเรานั้นงอกงาม แล้วก็เจริญเติบโตอย่างมีวุฒิภาวะ แต่ถ้าเราไม่พร้อมจะรับอะไรสักอย่างนะ โดนวิจารณ์หน่อยหนึ่งจะฆ่าตัวตาย เมื่อไหร่คุณจะโต ล้มเหลวครั้งหนึ่งก็ทำร้ายตัวเอง เมื่อไหร่คุณจะโต ใช่ไหมลูก ฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่ไหลเข้ามาสู่ชีวิตของเรา มันเข้ามาอย่างมีความหมายเสมอ ถ้าเราพร้อมที่จะอ้าแขนรับ วันหนึ่งเราจะไม่ทุกข์เพราะสิ่งเหล่านั้นอีก เพราะทุกครั้งที่สิ่งไม่ดีเกิดขึ้นกับเรา เราจะเติบโตขึ้นทุกครั้งจากข้างใน